กลับมาพูดคุยกันในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ได้คุยกัน Frank
แน่นอนครับมาย้ำกันที่ เอส เอ็ม เอส ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับถามว่าคุณอยากฝากบอกอะไรกับนาย Tono ภาคินนะครับพิมพ์ เอฟ เอฟ เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับกดส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ ครับ
และคำถามแจกรางวัลจันทร์ผู้สูงของเราในวันนี้ครับผมถามว่าจากมิวสิกวิดีโอเพลงความเคยชินของ Boy Peacemaker ตอนต้นของมิวสิกวิดีโอ Boy Peacemaker ใช้กล้องวิดีโอถ่ายสิ่งใดเป็นสิ่งแรกระหว่าง เอฟ เอฟ หนึ่ง ชุดเก้าอี้สนามและ เอฟ เอฟ สอง ชิงช้านะครับส่งคำตอบคุณมาได้ที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ รีบๆเยอะๆของรางวัลในวันนี้หายากมากที่สุดในประเทศนี้ตอนนี้ก็ว่าได้ครับนั่นก็คือบัตรเข้าชมการประกาศผล The Star คนที่ หก ของเมืองไทยครับเพราะกับคอนเสิร์ตของ แปด คนสุดท้ายจาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี หก วันนี้เรามีให้ สอง รางวัลรางวัลละ สอง ใบ ถ้าอยากเข้าไปชมรีบๆร่วมสนุกกันเข้ามาครับและตอนนี้เรานั่งอยู่กับ Tono ภาคินคำวิไลศักดิ์ ว้าวเอาละครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่หัวหน้าแก๊งอสรพิษครับได้ทำเพื่อเป็นการ
ครับ
entertain น้องๆ
อ่า
รู้ว่าน้องเครียดจากการแข่งขัน
อืม
รู้ว่าน้องมีความกดดันจากแบบทดสอบต่างๆ Tono ก็เลยคลายเครียดให้
อ่า ครับ
ด้วยอะไรไหมครับ
อะไรครับ
การแก้ผ้าครับ
<laughs> ในบ้านเนี่ยเหรอฮะ
ในบ้านเนี่ยนะครับ
โอ้ที่รู้กันมานะ
ทำไมต้องเป็น ทำไมเลือกใช้การแก้ผ้าให้น้องๆชาวสมาชิกดู
<laughs>
เป็นการผ่อนคลายครับ
ครับ
มันเป็นสัญลักษณ์ของการที่อิสรภาพ
โอ้
ผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันเป็น
เออ
เป็นสัญลักษณ์ของ
อิสรภาพคือว่า
เออ
อิสรภาพอื
<laughs> คือว่าอยู่ในบ้านมันเครียดครับ
ม
เออ
ครับผม
ครับเจอปัญหาต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคะแนนโหวต
อ่า
อ่าฮะ
เรื่องความกดดันเกี่ยวกับการฝึกฝนของตัวเองการพัฒนาการอะไรอย่างนี้ครับ
อืมอืม
ครับ
ดังนั้นเวลาที่ น้องๆมันก็จะมีช่วงเวลาที่น้องเขาเสียใจหรือว่าเครียดนะครับ
อืมอืม
อืม
แล้วปกติผมจะเป็นคนที่ หยอกเล่นแกล้งคนอื่นเขาแล้วมันจะตลกจะสนุกกันใน
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
บ้านนะครับแต่ว่า เวลาที่เขาเครียดมากๆมันไม่มันไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
อ่าฮะ
ครับอย่างเช่นเวลา ฤทธิ์หรือกันเนี่ยเครียดนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะทำไงก็คือการที่ว่ากัน เฮ้ยเล่นนี้กันไหมไปเป็นไรวะเฮ้ยคิดมากหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ยัง
อ่า
อ่า
ซึมอยู่
อ่าฮะ
เราก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะสนิทกันเรารักเขา
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
กัน ครับพี่ เปิดก้นให้ดู
เฮ้ย
ปั๊บ
ผมก็เดินเข้าห้องน้ำไป
อ่ะ
นึกออกไหมครับ
อ่า อ่าฮะ
แล้วมันก็หัวเราะไงครับด้วยความที่ว่ามัน เฮ้ยพี่ Tono ทำไมทำอย่างนี้อ่ะพี่
เออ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 
เฮ้ยพี่ คือ นี่แหละคือสิ่งที่เราพอจะทำให้กับพวกเขาได้
นะครับเรียกได้ว่าน้องๆก็หายเครียดเลยทีเดียว
ก็ทำด้วยความรักยอมเปลื้องผ้าด้วยความรัก
อ่ะ ถูก
ถามจริง รักพี่ไหม รักคนดูไหมคนดูที่ชมกันอยู่ทางบ้านเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ย
รักครับแต่ว่าคนดูคงไม่เครียดครับ
เฮ้ยพี่เครียดนะ
อย่าไปเครียดครับอย่าไปเครียดไม่เอา
เฮ้ยนี่พี่ Frank พี่ Frank เครียดมากเลย
พี่พี่พี่ พี่เครียดมากนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือว่าอะไร
เออ เออ
เครียดมากมาย
จริงไหมพี่
เขาเครียดมากเลยเนี่ย
จริงส่งก็หน่อยแล้ว
เฮ้ยนี่มันนี่มันเล็งข้างหน้าแล้วเฮ้ยยังไงเนี่ย
เออเออยังไง
ผมว่าอย่าดีกว่าครับเพราะว่า
เฮ้ยแต่พี่เฮ้ย อย่างนี้ยิ่งเครียดเลย
พี่ไม่ใช่ผมไม่รักพี่แต่ถ้าผมทำปุ๊บผมแบบผมวิปริตแล้ว ออกโทรทัศน์จบแล้วผม
<laughs> เอ
เออ
ครับอย่าอย่าดีกว่าครับ
เออเออ
อเออเอองั้นแสดงว่าเดี๋ยวจบรายการนี้จะแก้ให้ดูใช่ไหม
ไว้หลังไมค์ไว้เคลียร์กันไว้เคลียร์กันไว้เคลียร์กัน
<laughs>
โอ้
เออ
โอ้ นะครับสุดยอดมาก
อายอายตรงนี้แบบว่าเจอคนเยอะๆไม่กล้าหรอกอืม
นะครับ นี่แล้วก็เหล่าบรรดาสมาชิกบ้านเดอะสตาร์นี่นะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ยเขาจะมีคำพูดติดปากทุกคนว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวออกจากบ้านเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวติดต่อกันแล้วตอนนี้พ่อหนุ่มคนนี้ก็ออกมาแล้ว
อืม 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 อืม
ได้ติดต่อเกรซยังครับ
ก็เจอกันครับเพราะว่ามันต้องซ้อม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมทำไมทำไมจะตอบเลยไม่ได้เหรอทำไมต้อง
เดี๋ยวถามว่าได้ติดต่อหรือยัง เออ
<laughs> ทำไมทำไมทำไม
เออเออ
ผมรู้สึกว่านอกบทผมรู้สึกว่ามันมีการนอกบทขึ้นมาครับ
<laughs> มันอยู่ในบทแต่เองไม่เห็น
เออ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 
โอเค โอเค
ติดต่อเกรซบ้างหรือยัง
เออ
ก็ติดต่อครับแต่ว่าติดต่อก็คือมันต้องร่วมงานกันครับคอนเสิร์ตมันต้องซ้อมด้วยกันซ้อม
อืม
อืม
เพลงอะไรอย่างงี้ครับ
อืมโทรไปหา
คือคือโทรไปหา
ไม่ครับผมโทรไปหาเขาทำไมครับ
อ้าวแล้วติดต่อไงอ่ะ
อ๋อ
ก็มันต้องเจอกันอยู่แล้วไงครับวันนี้ต้องที่ตึก
อ๋อ
จี เอ็ม เอ็ม ก็ต้องมีการซ้อมกันก็คือได้เจอกันทั้งหมดแปดคน
อ่าอ่า อ่า
อ๋
อ่าครับ
หมายถึงว่าโทรไปหาส่วนตัวเนี่ย
อ
ไม่ครับไม่โทรไปหาส่วนตัวครับ
มีเบอร์ยัง
ไม่มีครับ
เอ้ย
อ๋อ
โอ้พี่
ให้ขอให้ไหม
เออ
อย่าดีกว่าครับไม่เป็นไรครับครับผม
อ๋อ
ถามจริงเลยจีบเขาไหมครับเกรซเนี่ย
ไม่ได้จีบครับ
ชอบไหม
ชอบนิสัยครับว่าเขาน่ารักดีแต่ผมไม่ได้จะไปชอบที่เป็นแบบจะเอาเขามาเป็นแฟนผม
ปวดข้อเหรอครับเออถามเรื่องเกรซนี่นวดนวดเข่าตลอดเวลาเลยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าไม่ชอบเนี่ยไอ้ที่ไปทำงานที่เยอรมันเนี่ยก็ทำงานแลกเหงื่อมาซื้อข้อมือมา
ฮะ เออ เออ เออ
ซื้อจากนู่นนะแต่พอมาอยู่บ้านเดอะสตาร์มอบให้เกรซทำไมถึงมอบให้เกรซไอ้ข้อมืออันนั้นน่ะที่ทำมาด้วยความลำบากของเราเนี่ย
เออ อืม
พี่ครับ ผมมีน้อง
อ่า
อ่าฮะ
น้องทั้งเจ็ดคน
อ่า
น้องเจ็ดอ๋อน้องน้องที่บ้าน
อ่า น้องชายผมเครียดผมยังกล้าถอดกางเกงให้เขาดูเลยครับ
เออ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 
เออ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 
แล้วนี่น้องสาวผมเขาจะต้องออกไปจากบ้านความฝันของเขามันต้องจบลงตรงนั้น
เออ
อ่าฮะ
เออ
ทำไมกับแค่เขาขอข้อมือผมจะให้เขาไม่ได้ครับ
อ
อ๋อืแสดงว่าไอ้ข้อมือนั้นมีค่ามากเท่ากับการแก้กางเกงเลย
ม อ่าฮะ เออ ก็ก็พูดพูดนี่ไงผู้ชายเอาแก้มก้นไป
อ่า
ผู้หญิงเอาข้อมือไปอ่าเออ
เออทำงานสามเดือนเก็บเงินหอมรอมริบมา
เออ
น้องเอาไปถ้าน้องอยากได้พี่ให้ได้
ใช่
อืม
อ่า
ครับให้ได้ครับไม่มีปัญหา
อืม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ก็ถือว่าไม่มีอะไร
อ่าฮะแต่ที่มันสงสัย
นะครับ ว่า
มันสงสัยทั้งประเทศเลยตอนร้องเพลงไม่กล้าบอกเธอ
ว่า เอา
เออมีแอบชำเลืองด้วยเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอเอ้ย
เออยังไง
สายตาเนี่ยวันนั้นเนี่ยมุมอะมันทางนั้นเลยนะมุมเนี่ยมันทางนั้นเลย
ทางน้องเกรซเลยนะ
เออเทสเลย
ขอดื่มน้ำแป๊บนึง
ยังไงครับไอ้เพลงนี้ก็เลือกเองนะ
เออ เออ เออ
ตอนร้องก็ชำเลืองมองเกรซนะ
เออเออ
ยังไงพ่อคุณ
วันนั้นผมไม่มีเสียงครับ
อืม
ไม่มีเสียงเลย
เออ
อ่า
เขาให้แนะนำให้ไปฉีดยาไม่ไปฉีดคิดว่าไหวคือจะใส่สดๆตอนนั้นเรา
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้มันได้ feel ให้มันรู้สึกว่า
อืม
มันต้องมีจินตนาการนะครับ
อืม
แล้วผมคิดว่าเออในเมื่อเกตมามัน มันควรจะอาจจะช่วยผมขึ้นมาได้นึกออกไหมครับและอีกอย่างหนึ่งคือผมมองว่ามันเป็นเรื่องสนุก
อ่า อืม
คือว่าเออคิดถึงคิดถึงผมก็บอกว่าคิดถึงนะคือผมไม่ได้ ผมไม่ได้มาคิดว่าผมทำอะไรลงไปแล้วมันจะเป็นการไปจีบน้องเขาหรือว่ามันจะทำให้คนที่เขาดูอยู่ไม่รักผมแต่
อ่า
เออ
ว่า ในเมื่อมันเป็น เราเราคิดอยากจะเล่นนะครับเออ
เออ
เออ
มันเราก็ทำไปคือมันไม่ได้คิดว่ามันจะมีผลกระทบหรือว่าอะไรอย่างนี้ต่อเราครับ
พูดง่ายๆคือหาโฟกัสของเพลงนี้ใช่ไหม
อ่
ครับก็
จะได้ถ่าย
า
ด้วยครับครับ
ถ่ายทอดได้อืม
อื
ก็เลือกโฟกัสถูกนะ
ม ก็อู้
ก็ถูกครับได้สองคะแนนครับวีคนั้น ร้อยเสียงได้สองคะแนนครับครับแทบจะตกรอบกันเลยทีเดียวครับ ครับครับโอเค
โอ้
เออ
ครับอืม
โหเหลือบฉันเหลือบเหลือบแป๊บเดียวอยู่ปากเหวเลยจ้า เออ ในการแข่งขันเดอะสตาร์คำถามสุดท้ายครับในการแข่งขันเดอะสตาร์นอกจากได้ฝึกฝนร้องเพลงได้ฝึกเต้นได้มากขึ้นแล้วนอกจากจะได้มิตรภาพจากเพื่อนๆน้องๆแล้ว
อืม
สิ่งที่ได้ไปจากการแข่งขันครั้งนี้ Tono ได้อะไรไปอีกครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมเลยนะครับ
อืม
ครับ
คือ คือได้ ได้คนดูครับได้ ได้รู้จักกับพวกเขาได้รู้สึกถึง ถึงความรักความจริงใจที่ที่เขาส่งมาให้เราครับ
อืม
ซึ่ง
อืม
คนเราเกิดมาในชีวิตเนี่ย มันจะมีสักกี่อย่างครับที่จะ ที่มันน่าจดจำแล้วก็จะมีความสุขขนาดนี้
อืม
คุณรู้ไหมทำไมเขาถึงส่งความรักและความจริงใจมาให้กับคุณ
ไม่รู้ครับ
เพราะคุณเป็นคนจริงใจ
อืม
ท่านผู้ชมครับที่จริงแล้วหลายๆคนเรียกร้องความจริงใจต่อจากคนรอบข้างจากสังคมรอบข้างครับแต่บางคนอาจจะลืมไปว่าการที่คุณจะได้อะไรมานั้นคุณต้องรู้จักให้สิ่งนั้นก่อนถ้าคุณอยากได้ความจริงใจคุณจงให้ความจริงใจไปถ้าคุณอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดจากใครคุณจงให้สิ่งที่ดีที่สุดจากคุณไปแค่นั้นครับคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการต้องการกลับมาเหมือนที่หนุ่มคนนี้ได้รับความจริงใจกลับมาด้วยความจริงใจที่เขามอบให้ Tono ภาคินคำวิไลศักดิ์ครับ
ขอบคุณมาก
สุดยอดครับ ขอบคุณครับผมนะครับ
ครับ
โอ้โหนะ
อ่า
ทั้งหล่อแล้วก็จริงใจด้วยน้ำใจงามด้วยนะครับ
ใช่ ขี้แกล้งอีกต่างหาก
ถูกต้องนะครับ
คราวหน้าเราจะพาไปพูดคุยกับใครในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ติดตามมาให้ได้นะฮะนายคุยกัน Frank Frank
วันนี้เวลาหมดแล้วไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ